สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มิวเล่าเรื่อง มาฟังเรื่องเล่าสนุกๆ จากปลายปากกาของน้องมิวกันนะคะ รหัสชีวะพลิกชะตาโลก ก็ได้ดำเนินเรื่องมาถึง episode ที่ 5 แล้วทำได้ดีมากกลิช คนที่ส่งข้อความนี้มาหาวินคือใครกันนะ มาฟังเรื่องราวการผจญภัยของวินกันต่อได้เลยค่ะ รหัสชีวะ พลิกชะตาโลก Biocode Genesis episode ที่ 5 พันธมิตรในเงามืด อุโมงค์ใต้ดินที่มืดและเย็นชื้น วินยืนนิ่งจ้องมองหน้าจอ Datapad ในมือของเขา บนหน้าจอที่ควรจะมืดสนิท เพราะเขาได้ตัดการเชื่อมต่อทั้งหมดไปแล้ว กลับปรากฏตัวอักษรสีฟ้าอ่อนเรืองแสงขึ้นมา เป็นข้อความสั้นๆ เพียงประโยคเดียว ทำได้ดีมาก กลิช ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีข้อมูลระบุตัวตน มันเหมือนกับข้อความที่ผุดขึ้นมาจากความว่างเปล่าของโลกดิจิทัลเอง วินรู้สึกขนลุกซู่ มีเพียงคนเดียวที่เรียกเขาด้วยชื่อนั้น วินกระซิบกับตัวเอง ไอรีน เป็นไปได้อย่างไร เขามั่นใจว่าเขาได้ตัดทุกการเชื่อมต่อจากเครือข่ายภายนอกแล้ว แต่นี่มันเหมือนกับว่าเธอไม่ได้ติดต่อเขาจากภายนอก แต่ปรากฏขึ้นภายในอุปกรณ์ของเขาเอง ราวกับเธอเป็นส่วนหนึ่งของระบบปฏิบัติการมาตั้งแต่แรก เสียงตัวอักษรพิมพ์ตัวเองขึ้นบนหน้าจออย่างเงียบเชียบ ปรากฏเป็นข้อความใหม่ พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาคือนักเก็บเกี่ยวจากคอร์ปัส พวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการ วินขมวดคิ้ว พิมพ์ข้อความตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว คอร์ปัสคืออะไร พวกมันต้องการอะไรจากฉัน วินจ้องรอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ แต่ครั้งนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หน้าจอ Data Pad กลับไปมืดสนิทอีกครั้ง กลายเป็นแผ่นกระจกสีดำที่สะท้อนเพียงใบหน้าที่สับสนของเขา วินถอนหายใจอย่างหงุดหงิด คอร์ปัส นักเก็บเกี่ยว คำศัพท์ใหม่ๆ เหล่านี้ยิ่งเพิ่มปริศนาให้ซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เขาไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ห้องพักของเขาไม่ใช่ที่ที่เขาสามารถกลับไปได้อีกแล้ว พวกมันรู้แล้วว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหน วินคิดในใจ ต้องหาที่ปลอดภัย ที่ที่ไม่มีใครตามรอยเราได้ ที่ที่ไม่มีการเชื่อมต่อดิจิทัล และในมหานครข้อมูลแห่งนี้ สถานที่แบบนั้นแทบจะไม่มีอยู่จริง แต่แล้วความทรงจำบางอย่างก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา สถานที่ที่เขาเคยใช้เป็นที่กบดานสมัยที่ยังเป็นแฮกเกอร์วัยรุ่น สุสานเทคโนโลยี มันคือชื่อที่เขาและเพื่อนแฮกเกอร์ในโลกใต้ดิน ใช้เรียกตลาดคลองถมไซเบอร์ ย่านการค้าเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยร้านซ่อมและขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นโบราณ ที่นี่คือสวรรค์ของช่างซ่อมของเก่าอย่างเขา และที่สำคัญที่สุด ที่นั่นเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนทางดิจิทัลมหาศาลจากอุปกรณ์เก่าเก็บนับล้านชิ้น ทำให้มันเป็นจุดบอดขนาดใหญ่ใจกลางเครือข่ายของเมือง เป็นสถานที่ที่เหมาะที่สุดสำหรับการซ่อนตัว
วินโผล่ขึ้นมาจากทางออกฉุกเฉินของสถานีรถไฟฟ้าในอีกฟากหนึ่งของเมือง เขาถอดเสื้อแจ็คเก็ตที่เปียกโชกออก กลับด้านในออกข้างนอกเพื่อเปลี่ยนสี แล้วดึงหมวกแก๊ปเก่าๆที่อยู่ในกระเป๋ามาสวมเพื่อพรางตัว เขาเคลื่อนไหวไปตามท้องถนนอย่างระมัดระวัง ใช้เส้นทางที่ไม่มีกล้องวงจรปิดมากที่สุดเท่าที่เขาจะจำได้ มุ่งหน้าไปยังย่านคลองถมไซเบอร์ บรรยากาศที่นี่แตกต่างจากใจกลางเมืองอย่างสิ้นเชิง ที่นี่ไม่มีจอโฮโลแกรมขนาดยักษ์ ไม่มีโดรนบินว่อน มีแต่แผงลอยที่วางขายแผงวงจรเก่าๆ สายไฟระโยงระยาง และกองภูเขาขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่รอวันถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ กลิ่นของโลหะไหม้และพลาสติกเก่าคละคลุ้งอยู่ในอากาศ ภายในตลาดเต็มไปด้วยเสียงจอแจของผู้คน เสียงต่อรองราคา เสียงเครื่องมือช่าง เสียงเพลงเก่าๆที่เปิดจากวิทยุ วินเดินลึกเข้าไปในตลาด ผ่านซอกซอยที่ซับซ้อนราวกับเขาวงกตจนกระทั่งมาหยุดอยู่หน้าร้านลุนวัด ร้านรับซื้อของเก่าที่ภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ แต่สำหรับคนที่รู้ ชั้นใต้ดินของร้านนี้คือที่ซ่อนชั้นยอด วินเปิดประตูเข้าไปในร้าน เสียงกระดิ่งที่ประตูร้านดังกรุ้งกริ้ง ลุงวัด ชายชราผมสีดอกเลา เงยหน้าจากแว่นขยายที่กำลังส่องดูไมโครชิป อ้าว วิน หายหน้าไปไหนมาตั้งนาน วันนี้ลมอะไรหอบมาละเรา วินยิ้มบางๆ สวัสดีครับลุง พอดีมีเรื่องนิดหน่อย ผมขอลงไปใช้ห้องทำงานข้างล่างสักพักได้ไหมครับ ลุงวัดมองหน้าวิน สังเกตเห็นเสื้อผ้าที่มอมแมมและแววตาที่เหนื่อยล้าของเขา ลุงแกไม่สักถามอะไรต่อ เพียงแค่พยักหน้าช้าๆ แล้วชี้ไปที่ประตูเหล็กเก่าๆที่อยู่หลังร้าน ชั้นใต้ดินของร้านมืดและอับชื้น เต็มไปด้วยชั้นวางของที่เต็มไปด้วยซากคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โบราณ แต่ตรงกลางห้อง คือโต๊ะทำงานที่มีคอมพิวเตอร์รุ่นดึกดำบรรพ์หลายเครื่องเชื่อมต่อกัน มันคือฐานบัญชาการเก่าของกลิช วินทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้อย่างหมดแรง เขาปลอดภัยแล้ว อย่างน้อยก็ในตอนนี้ เขาต้องหาข้อมูล ต้องรู้ให้ได้ว่าคอปัสคือใคร และทำไมพวกมันถึงต้องการ Bio ID ของเขามากขนาดนี้ เขากำลังจะเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อดำดิ่งลงไปในโลกใต้ดินของข้อมูลอีกครั้ง แต่แล้ว บนหน้าจอคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิด ก็ปรากฏตัวอักษรสีฟ้าอ่อนเรืองแสงขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยข้อความเดิม ทำได้ดีมากกลิช วินสะดุ้ง ไอรินตามเขามาถึงที่นี่ ที่นี่ ในสถานที่ที่เขาคิดว่าปลอดภัยที่สุด และตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง และครั้งนี้ ข้อความใหม่ก็ปรากฏขึ้นข้างใต้ พร้อมกับแผนที่สามมิติของตลาดคลองถมไซเบอร์ และจุดสีแดงสองจุดที่กำลังเคลื่อนที่ใกล้เข้ามา พวกเขาตามมันแล้ว แต่ไม่ต้องห่วง ครั้งนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว
คนที่ส่งข้อความมาเป็นใครกันนะ จะเป็นมิตรหรือศัตรู ติดตามกันต่อได้ในรหัสชีวะ พลิกชะตาโลก episode ที่ 6 กันค่ะ